เดี๋ยววันนี้พาไปดู สินค้า HoneyMoon กันฮะ ตัวนี้เป็น เจลล้างหน้านะ เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นได้ ตัว HoneyMoon เนี่ย เป็นสินค้าที่มีธรรมชาติเยอะนะ แล้วก็ไม่มีเคมีอันตราย คือเป็นธรรมชาติทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า เนี่ยตัวนี้ เผยผิวสะอาดสลายเมคอัพขจัดสิ่งสกปรก อะไรประมาณนี้ลบทุกเมคอัพอันนี้ดีมากเลยนะคือ เอ่อตอนแรกที่ผมใช้นะใช้ไม่เป็นคือตอนนั้นไปทำกิจกรรมกับ ดร.เจลนะก็คือไป outing แล้วก็มีเล่นเกม ทาแต่งหน้าทาหน้าอะไรเงี้ยนะฮะ เออ ก็ทางบริษัทก็แจกตัวนี้มาให้ทุกคนไปทดลองใช้แล้วก็ไปล้างเครื่องสำอางที่แต่งหน้ากันนะฮะ ก็ปรากฏว่าก็ใช้วิธีล้างอ่ะไม่ค่อยออก จริงๆแล้วตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าบีบใส่สำลีสำหรับเช็ดหน้าแล้วก็เช็ดออกง่ายๆเลยครับออกง่ายๆเลยนะอืม นะฮะขจัดเมคอัพสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยอ่าใช้ได้ อันนี้คือข้อมูลที่เขาเพิ่งส่งมาใหม่เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน pack shot เดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะ Organic Cleansing เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผลิตจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไม่มีเคมีอันตรายคือตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ แพ้ง่ายอ่ะเอออย่างอย่างผมเนี่ยเป็นพวกแพ้ง่ายมีผดผื่นขึ้น ประจำนะฮะก็ใช้ตัวนี้ก็จะดีขึ้นอาการพวกนี้ก็ดีขึ้น นะ อ่า must have item ไอเทมสำหรับคนรักผิว เอ่อทาง เอ่อ บริษัทเนี่ยบอกว่าการดูแลผิวหน้าที่ดีต้องเริ่มจากการล้างหน้าก่อนนะครับ ล้างหน้าให้ดีก่อนก็ใช้ HoneyMoon เนี่ยแหละแล้วก็ค่อยบำรุงผิว ต่อไปก็ของ ดร.เจลก็จะมีตัวบำรุงก็จะมี ซี บี ดี ครีมด้วยนะอ่าตัวนั้นก็ดีนะครับ นี่เห็นไหมสวยไหม HoneyMoon นะ ตัวนี้เนี่ยนะนอกจากล้างหน้าแล้วเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่นะฮะถ้าถ้าใครติดตามที่เฟซผมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแบบมีพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมมาขี้เกียจเอาสบู่ไปคือผมเป็นคนทำสบู่ใช้เอง นะก็ขี้เกียจเอาไปแล้วก็แพ็กเกจคือถ้าเอาเป็นก้อนเนี่ยมันก็ยากใช่ปะเวลาที่ใช้แล้วก็เก็บ ถ้าเป็นขวดเนี่ยแพ็กเกจมันก็ใหญ่นะเราไม่มีขวดเล็กๆผมก็เลยเอาตัวนี้ไปล้างหน้าและอาบน้ำไปเลย ก็ใช้ได้นะ คือแต่ก็อาจจะเปลืองนิดนึงเพราะว่าของที่ล้างหน้าได้มันก็ต้องอาบน้ำได้นะครับแต่ของที่อาบน้ำได้บางอย่างอาจจะล้างหน้าไม่ได้นะอ่า นะฮะHoneyMoon คุณสมบัติ เอ็ม ซี ที เอ็ม โฟร์ in วัน Markup Remover อันนี้คือบีบลงสำลีแล้วเช็ดนะครับ Cleansing อ่อนโยนอ่าล้างทำความสะอาดนะ Toner ก็สะอาดล้ำลึกนะฮะแล้วก็ Moisturizing ก็คือไม่ทำให้ผิวแห้ง นะครับอย่างผมมีปัญหาผิวแห้งตรงแถวๆนี้ ตอนนี้ก็ดีขึ้นก็ใช้ตัวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้ก็สามเก้าศูนย์นะฮะ อาจจะดูว่าราคาอาจจะแพงกว่าเจลล้างหน้าโฟมล้างหน้าทั่วไปนะนิดหน่อยแต่ต้องบอกว่า ขวดหนึ่งอ่ะใช้นานมากๆเพราะว่าเวลาเราใช้เราบีบแค่ทีเดียวปึ๊บแล้วก็ล้างได้ทั้งหน้าเลยครับอืม ตอนที่ผมใช้เนี่ยขวดนี้ที่ผมใช้ตอนนี้ก็ สามเดือนแล้วมั้ง มากกว่าสองเดือนอ่ะผมคิดว่าเข้าเดือนที่สามแล้วยังไม่หมดเลยฮะเออใช้ได้นานมากๆนะฮะ อ่าถ่ายรูป สวยนะอันนี้เป็นรูปที่ทางบริษัทเขาถ่ายมาให้นะเป็น pack shot คือถ้าทำ เอ่อกับ ดร.เจลเนาะเป็นตัวแทน ดร.เจลเนี่ย ทางบริษัทก็ดูแลมีส่งรูปสวยๆมาให้มี ทำข้อมูลให้ คือแล้วก็หน้าที่เราก็คือโปรโมทเนาะขายสินค้านะครับแล้วก็ สินค้าของ ดร.เจลเป็น dropship ด้วยนะ หมายหมายถึงว่าเราอ่ะไม่ต้องสต็อกของที่บ้านนะครับเราหาออเดอร์มาแล้วก็ส่ง ให้บริษัททางเว็บไซต์ ดร.เจลเนี่ย แล้วก็เขาก็จะจัดส่งให้เรานะอืม อยู่เว้นบางอย่างที่อย่างอย่างผมเองผมก็จะมีสต็อกอยู่ประมาณสามตัว นะฮะมีอยู่สามตัวก็ มี ดร.ยู นะ ดร. L แล้วก็ ซี บี ดี ครีมเนี่ย เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ ซี บี ดี ครีม ซี บี ดี ครีมนี่คือใช้เองจะหมดละแล้วก็มี ดร. E อ่าสามตัวเนี้ยนะฮะ สามตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ผมใช้เองด้วยแล้วก็ เอ่อขายด้วยคือขายค่อนข้างดีก็ประมาณว่าเดือนหนึ่งอะสต็อกมาก็ต้องหมดอะไรเงี้ยเพราะนั้นผมก็สต็อกอยู่ แต่ตัวอื่นๆที่ อย่าง HoneyMoon อย่างเงี้ยก็จะมีระบบโปรโมชั่นที่แบบซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆ แล้วก็บริษัทสต็อกให้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเก็บที่บ้านอ่ะคือเราเลือกได้อ่ะผมก็จะเก็บเฉพาะตัวที่ผมดูแล้วผมขายดีแล้วก็ผมใช้เอง นะเก็บประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะคือถ้าเดือนหนึ่งขายไม่หมดแล้วก็ใช้เองอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับไปดูต่อ Mixture สวยนะอืมถ่ายกับดอกไม้ นะฮะ pack pack shot ก็คือเอาภาพพวกนี้ไปโปรโมทได้เลยนะครับ อ่า love yourself love your skin สวยไหมอืม HoneyMoon ดร.เจล HoneyMoon is อะไรนะ foaming remover infused with acacia honey อ่า that remove makeup เอ่อ impurities impurities and excess oil <laughs> เอาพอละอ่านอ่านประมาณเนี้ยอ่านอ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเอาประมาณเนี้ยอ่ะไปดูต่อ ชึบ อ่าดีไหมฮะ สวยมากนะอันเนี้ยอืม อ่าจบ นะฮะวันนี้ ภาพชุดนี้บริษัทเพิ่งส่งมาก็เลยเอามาอวดกันนะ เอ่อของตัวนี้ผมมีรูปที่ถ่ายเองด้วยนะนี่เอามาอวดบ้างดูซิว่าถ่ายได้สูสีกับของบริษัทไหม <laughs> คือวันนั้นไปสวนทนนะครับแล้วก็เอา ดร.เจลกับ ดร.ยูเนี่ยพกไปถ่ายด้วย เอ่อไม่ใช่ ดร.เจลทำไมพูดผิดเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ย HoneyMoon เนี่ย ดร.เจล HoneyMoon เนี่ยแล้วก็ ดร.ยูชิเซนพกไปถ่ายรูปด้วยได้ได้มาประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเห็นไหมเห็นไหม เขามีมือเราก็มีเหมือนกันนะเรามีดอกไม้สีม่วงข้างหลังด้วย นะฮะนี่นี่มือผมนะฮะ <laughs> แล้วก็ดอกไม้สี เหลือง อันนี้ถ่ายอยู่บนต้นหญ้าเล็กๆต้นไม้เล็กๆนะอืม นะครับอันนี้ข้างขวานี่คือชิเซนนะตัวนี้เรื่องช่วยเรื่องภูมิแพ้ นะก็ประมาณนี้แหละก็พามาดูนะแล้วก็เล่าให้ฟัง สินค้าตัว HoneyMoon ตัวนี้ก็ใช้เองอยู่เป็นประจำนะครับใช้ดีแล้วก็ดูหน้าได้นะใช้แล้วก็ประมาณนี้นะครับหน้าไม่แห้ง แล้วก็ ผดผื่นก็ลดลงเพราะว่ามัน มีเคมีน้อยอ่ะคือใครที่แพ้เยอะๆอ่ะเป็นคนขี้แพ้อย่างผมเนี่ยนะฮะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แบบ ขี้แพ้อะไรเงี้ยก็ตัวเนี้ยดีมากๆนะครับโอเคก็ ฝาก HoneyMoon ไว้ด้วยนะใครสนใจใครเป็นคนขี้แพ้ก็ แวะมาคุยแวะมาสอบถามกันได้นะครับไปละครับ